ไปดูหนุ่มผู้โชคดีที่เป็นเจ้าของเงิน สิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะ <chuckles>
กับการทายผลฟุตบอลโลกกับ Dailynews นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะที่รับ สิบ ล้านบาทไปก็หลังจากที่ได้รับเงิน สิบ ล้านบาทประกาศเลยบอกว่าให้มาทานก๋วยเตี๋ยวฟรีที่ร้านของเขาได้ สอง วันครับ หลังจากที่หนังสือพิมพ์ Dailynews นะครับได้เปิดโอกาสให้แฟนข่าวหนังสือพิมพ์ได้ร่วมสนุกทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกชิงเงินรางวัล สิบ ล้านบาท หลังจากที่การแข่งขันจบไปแล้วก็มีการจับรางวัลผลปรากฏว่าผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัล สิบ ล้านบาทจากหนังสือพิมพ์ Dailynews ก็คือนายวิโรจน์เพลิดเพลินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ที่ใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกสุขสวัสดิ์บางพลีช่วงหลังวัดหนามแดงที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเขานั้นเองเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามผลงานของหนังสือพิมพ์ Dailynews มาหลายปี แล้วก็เป็นหนึ่งในแฟนฟุตบอลโลกด้วย ก็ส่งชิ้นส่วนมาทายทุกๆ ครั้งที่มีการจัดแข่งขันนะครับ บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยส่งประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ ใบก็ได้นะฮะนายวิโรจน์เปิดใจบอกว่าไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะโชคดีได้รับเงินรางวัล สิบ ล้านบาท เพราะว่าส่งไปร่วมทุกปีแล้วก็ไม่เคยได้เลย หลังจากที่ได้รับรางวัลก็จะนำเงินเนี่ยแบ่งไปให้กับคุณแม่ที่อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับสองล้าน ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งเอาไปทำบุญ แล้วก็ฝากธนาคารไว้เป็นต้นทุนให้กับตัวเองในตอนแก่ แต่ว่าก็ขอยืนยันว่ายังไงก็ตามแต่ ก็ยังมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม และก็ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ามากินฟรี โดยไม่ต้องจ่ายเงิน สอง วันติดกันอ่ะใครอยู่บางพลี หรือว่าอยากจะไปเจอเจอตัวจริงของเขาก็ ไปกันได้ กินฟรีด้วยก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
สอง วัน
เออ ถ้าเป็นเรานะ เราปิดบ้านเลยนะ หายตัวไปเลย
<laughs> เดี๋ยวญาติเยอะ
<laughs>